สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน เราจะมารดน้ำต้นไม้กันนะคะสีรดน้ำต้นไม้ให้ต้นไม้ชื่นฉ่ำนะคะ ชื่นฉ่ำนะคะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมามามา ก็ทองอุไรนี่ก็ถือว่าเป็นดอกไม้มงคลของรัชกาลที่เก้านะคะที่ทองอุไรเนาะ ก็รัชกาลที่เก้าก็เอามา ปลูก นะ ก็ ดอกไม้ก็สีเหลืองนะคะทองอุไร ออกมาก็จะสวยงาม สวยงามนะคะ ตอนนี้เราก็จะรด ด้านนอกด้วยนะ ต้นโมกก็รู้สึกว่าเขาจะถอดใบหรือเปล่าเนาะไอ้นี้ ต้นจานเนี่ยปีหน้าคงจะ งามหน้าดู ดอกคงจะออกทัน ปีหน้าประมาณนี้เนาะต้นจานนี่เขาออกดอกประมาณ สงกรานต์หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจ ตรงนี้ตรงนี้มีปุ๋ยนะงามมาก อยากให้มันเป็นน้ำเลยนะคะตีตรงเนี้ย ดินมันแห้งมากเลย เราก็จะลดเท่าที่ลดได้นะเพราะว่าตอนเย็นพวกเรามีกิจกรรมไม่ค่อยได้มาลดเท่าไหร่นะคะสิ สบายสบาย มาเรามาต่อกันที่ตรงนี้นะคะ ต่อตรงนี้ก็คือเสร็จ ความจริงตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้ มันเป็นส่วนรวมนะคะที่เราก็ช่วยๆกันนะ รดน้ำ รดน้ำ วันนี้เราทำงาน รอบองค์ปู่นะคะปีรดน้ำรอบองค์ปู่เลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ แม่ดานะป้าชาวบ้านก็รดให้แม่ดา เราก็วันไหนเราขยันเราก็รดนะ วันไหนเราขี้เกียจเราก็ไม่รด นี่นะคะ ไปมาไปมาเราก็มาจบเหมาะกันที่ตรงนี้นะคะสิ หวานดวงใจ นี่ต้นวาสนาหรือเปล่านะ กระถางสวยสิ คงจะเป็นไม้มงคลหรือเปล่าถางสวย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิ ก็ สวัสดีค่ะ